สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอคิม Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม HomeSweetHomesurvive วันนี้เราจะมาเล่นผีพายกันนะครับ ผีพายมีการโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นตัว R นะครับ เพื่อให้ตีระยะใกล้ได้ชั่วขณะเฮ้ย หนึ่งดอกเป็นไงล่ะปลาบอล จะสาดน้ำกันใช่ไหมมาเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยมาดิใส่หน้าเลยเอาจะหวดจะหวดจะหวด คือถ้าสู้ระยะประชิดเนี่ยมันจะปาไม่ค่อยโดนนะมันปายากครับ พยายามทำลายพวกนี้ไว้ก่อนนะเราได้ตามกันง่ายๆกดอาร์แปลงร่างมันตีใกล้นะครับ บวกหน้าให้บวกหน้าให้มาดิ เอา โหเล่นขังกันเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยทำไมปาไม่โดน โบ๊ะหน้าเข้าไปที จะชุบเพื่อนเหรอ โหผีพายนี่ เอานี่เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโหผีพายน่าจะเล่นยากกว่าพวกผีเบลกับคนคุกอีกนะครับเนี่ย ตกไปดิ ไม่หรือว่า ผมปาไม่แม่นเองวะเนี่ย ผมว่า แอนิเมชันตอนปลามันช้านะมัน โหสวดสองเลยอะ <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิสองเอาดิ เจ้าหวดพี่เหรอไอ้สอง เจ้าหวดพี่เหรอ อ้า มาดิ เฮ้ยทำไมมันปาไม่โดนวะ เรียบร้อยครับ ไปไปหายใจไม่ออก <laughs> เออโดนบล็อก โดนบล็อก อยู่ไหน เฮ้ยวิญญาณ อ๋อโดนชุบไปแล้ว ต้องปาบ่อยๆนะครับหัดปาหัดบ่อยๆเพราะมันจะได้รู้ทางรู้ทิศ รู้ทิศนี่ไงรู้ทิศรู้ทาง โอ้โห โอ้ยโหลืมดู ป่าใส่หัว เฮ้ยจะมาฟัง ควางมีดใส่เราได้ไงเฮ้ย อุ้ย ปลาใส่ตูด โอ้ยแต่ทำไมมันไม่โดนวะ อาการมันเป็นยังไง คอหักไปที ไปสู่สุคติแล้วหนึ่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ปายังไงให้แม่น ปายังไงให้แม่น เวลาเราปาเนี่ยโดนจะติดหนืดนะครับปาไงให้แม่นโอ้โหติดเข็ม ติดที่ให้น้ำเกลือนะ ปายังไงให้แม่นปาไงให้แม่นไป บะ ล่าเจนกันดีกว่า น่าจะซ้ำเจนอีกรอบ โบ๊ะบะเข้าหน้า เจนไปสู่สุคติ Goodbye เฮ้ยมาแล้วมาแล้วข้างบน มาแล้ว อาการมันเป็นยังไง นี่หูยป่าแบบ กระโดดแล้วกระโดดแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนครับเนี่ย อ๋อหนีไปแล้ว อ้าวตายเหรอ สำหรับวันนี้ช่อง โอคิม Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม สวัสดีครับ